สีขาวนะครับกินตัดเบี้ยสูง สีแดงกิน สีขาวจึงเดินเม็ดนะครับ สีแดงกินหงาย สีขาวโต้ตอบด้วยโคน สีแดงขยับเม็ด สีขาวทิ่มเบี้ยเข้ามาครับ สีแดงกิน สีขาวกินนะครับ สีแดงแลกเรือ สีขาวใช้เรือกินโต้ตอบ จากนั้นสีแดงสกัดไว้ด้วยเบี้ย สีขาวปูสามเบี้ยนะครับ สีแดงทิ่มสกัด สีขาวจึงทิ่มสูงไล่เม็ด เม็ดสีแดงถอยหลบ สีขาวถอยม้า สีแดงเดินเบี้ยเข้าไปครับ สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงกินโต้ตอบ จากนั้นสีขาวทิ่มเบี้ยไล่ม้า ม้าแดงลุดหน้าขึ้นไป สีขาวจึงทิ่มเบี้ยไล่ม้า ม้าแดงถอยกลับ สีขาวกินเบี้ยนะครับ สีแดงใช้ม้า สีขาวจึงกดโคนลงมาครับ สีแดงเอาเรือมากดไว้ สีขาวกินม้า สีแดงใช้โคน สีขาวเสริมโคนลงมาครับ ฝั่งสีแดงถอยโคน สีขาวเดินม้าเข้ามา ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยไล่ม้า ม้าขาวหนีมาตีรุก สีแดงขยับขุน สีขาวจึงกินเบี้ย สีแดงทิ่มโคนตาม สีขาวจึงตีรุก สีแดงหลบครับ สีแดงมีโอกาสใช้โคนจับสองม้า แต่สีขาวแก้โดยการใช้ม้าตีรุก สีแดงจึงจับขุน สีขาวจึงเอาม้าอีกตัวหนีไปได้ สีแดงครับถอยตามออกมา สีขาวใช้ม้าแลกโคน สีแดงใช้ขุนกิน สีขาวทำการหงายรุก ฝั่งสีแดงถอยหลบ สีขาวกดโคนลงมาครับ ฝั่งสีแดงค่อมอีกครั้ง สีขาวจึงใช้จังหวะนี้ครับกินโคน สีแดงกินโคนคืน สีขาวตีรุก สีแดงหลบ สีแดงไล่เรือครับ เรือขาวยืดสุดกระดาน สีแดงตามเรือ สีขาวจึงตบเบี้ย สีแดงจับม้า สีขาวตีรุก สีแดงชิดไล่เรือ สีขาวลุกหนี สีแดงครับถอยหลบ สีขาวเอาม้าหนี สีแดงตามไปจับ สีขาวตีรุกซ้ำ สีแดงหลบ สีขาวจึงกินเบี้ย สีแดงกินม้า สีขาวตีรุก สีแดงหลบขึ้นบน สีขาวเดินเบี้ย สีแดงทะลุช่อง สีขาวหงายครับ สีแดงขยับขึ้น สีขาวขยับขุน สีแดงใช้เม็ด สีขาวขยับอีก สีแดงใช้เรือกัน สีขาวยืดเรือครับ สีแดงขยับม้า สีขาวเอาเรือไปกันรุก ฝั่งสีแดงเดินม้าไปตีรุก ขุนขาวขยับ ขุนแดงกดดัน สีขาวหงายสามเบี้ย ฝั่งสีแดงเดินเม็ดไปกด สีขาวเดินเบี้ย สีแดงขยับม้า สีขาวใช้เบี้ยไล่ม้า ม้าสีแดงครับเดินไปผูกไว้ สีขาวตีรุก สีแดงถอยม้ามากิน สีขาวเอาเรือลงไปขวาง แต่ติดกับดักสีแดงใช้เม็ดรุก สีขาวจึงขยับหลบ สีแดงใช้ม้า ปิดเกม รุก จน